สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราก็ยังอยู่ตลาดเทศบาลสามเมืองสุรินทร์นะคะ เราอยู่ร้านสิบพี่น้องขนมไทยนะคะ ร้านใหญ่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ นี่ก็จะมีขนมหลากหลายเลยนะคะ รับทำขนมในงานพิธีมงคลต่างๆ ทุกเทศกาลอาหารอร่อยนะคะ ขนมไทยนะคะสิบพี่น้องขนมไทยนะคะ นี่วันนี้มีเยอะนะคะ หน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สุรอสวัสดีค่ะ ครับ สบายดีนะคะ คิดถึงนะนี่ มาเยี่ยม สวัสดีปีใหม่ไทยด้วย ย้อนหลังแล้วกันเนาะไม่เป็นไรนะคะโอเคแล้ววันนี้ของยายมาขอดูขนมนิดนึงนะคะโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ก็จะมีเม็ดขนุนนะคะมีเม็ดขนุน ข้าวเหนียวแดง ขนมชั้นนะคะทุกคนมีหมดนะคะ แล้วก็จะมีของหวานด้วยนะคะ อันนี้ของหวานชุดเท่าไหร่คะ ถุงละสิบห้าบาทนะคะทุกคน ของหวานถุงละสิบห้าบาทนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะทำอยู่ตรงนี้จุดเดิมนะทุกคนสิบพี่น้องขนมไทยนะคะอืมน้องก็จะจัดขนมด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูจัดขนมสวยๆกันเลยนะคะ ทุกคนเนาะเอาช้าๆช้าๆเอาเอาเนี่ยน้องจะจัดขนมสวยๆเลยนะคะเห็นไหมคะสวยจริงๆก็รับรับจัดขนมความงามนะทุกคนเห็นไหมคะได้สวยงามเลยนะคะ
เห็นซาลาเปากะหรี่ปั๊บฉันก็เห็นเธอด้วยวันนี้ว่างเหรอ
อ๋อวันนี้หนูหนูเปลี่ยนงานค่ะหนูเปลี่ยนงานมาทำรอบเช้าค่ะแม่
จะกินอะไรไหมหนูจะให้กิน
เออเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายงานแป๊บนึงแม่ขอเพียโอเคโอเคน้องเขาจัดขนมสวยนะทุกคนเนี่ยที่ดูตอนเขาจัดเลยนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้ก็จะเป็นขนมถ้วยฟูนะคะถ้วยฟูนี่ไม่รู้น้องขายถุงเท่าไหร่
มาถ่ายเลยเอาจอเจียวเจียวเจ๊เองเจ๊เที่ยวอะไรครับเที่ยวเลย
เนี่ยเอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
หอม
สิบพี่น้องขนมไทยนะทุกคนก็มาเลือกได้เลย ในตลาดเจ้าใหญ่ในตลาดสุรินทร์ฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมพี่ฝั่งนี้ด้วยเห็นไหมเขาจะทำอยู่หน้าเทศกาลนะคะด้วย อันนี้ด้วยใช่ไหม
เป็นอะไร
โอเคค่ะ ลูกค้ากำลังมานะคะทุกคนก็เลยเราก็จะถอยออกให้ลูกค้าเพราะว่าร้านนี้ลูกค้าจะเยอะนะคะสิบพี่น้องขนมไทยเดี๋ยวอยู่นี่ค่ะแม่เดี๋ยวไป เก็บงานอันนี้ก่อน รอนั่นแหละเดี๋ยวนุ้งไปหา <laughs> โอเคนะคะทุกคน เข้ามาแวะมานะคะตลาดสดสุรินทร์นะคะ ก็อยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอ็มมินเก็บสักห้านาทีนะ ร้านขนมไทย นี่เขาก็จะมีเนี่ยสิบห้าบาทนะคะทุกคน ข้าวเหนียวมูนเขาก็รับจัดชุดนะคะ รับจัดชุดเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะสรุปแล้วนะทุกคน ก็สิบพี่น้องขนมไทย รับจัดขนมพิธีมงคลต่างๆทุกเทศกาลตลาดนะคะศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า สาม สอง หก สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด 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 แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะขายในราคาปลีกส่งนะคะทุกคนนะคะน้องก็รับจัดขนมค่ะเห็นไหมคะมงคลต่างๆได้อย่างสวยงามเลย จ้าจ้า วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มารีวิวขนมสิบ พี่น้องขนมไทยนะคะร้านใหญ่ตลาดหกสิบห้าปีตลาด ของดีเมืองสุรินทร์นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในขนมไทยในวันนี้นะคะ อันนี้วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณร้านสิบพี่น้องขนมไทยที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ